สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Sport Talk with Guru นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับบุคลากรวงการกีฬาไทยของบ้านเรานะครับ และวันนี้เหมือนเช่นเคยครับ เราอยู่กับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับ ท่านปริวัติวรรณกลางครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกสักรอบนะครับท่าน
ครับผมปริวัติวรรณกลางครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติในสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
หลายคนนะครับท่านยังไม่ค่อยคุ้นกับชื่อนี้คือมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ เพราะว่าทราบมาว่ามีการเปลี่ยนชื่อจากสถาบันพละศึกษาเดิมนะครับความเป็นมาเป็นยังไงถึงได้เปลี่ยนชื่อครับท่านครับ
ถ้าท่านนับย้อนไปนะครับตกประมาณ50ปีนะฮะ
ครับ
สมัยนั้นเราสังกัดอยู่กรมพละศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
นะครับ เราตอนกันเราใช้ชื่อว่าวิทยาลัยพละศึกษา
ครับ
นะครับซึ่งตั้งแห่งแรกขึ้นมาที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับเมื่อปี
ครับผม
2513 นะและเปิดการเรียนการสอนเนี่ยในปี
ครับ
2514นะครับเป็นวิทยาลัยศึกษาจังหวัดเชียงใหม่แห่งแรกของเรานะครับแล้วต่อมาก็ค่อยทยอยเปิดมาเรื่อยๆ
ครับ
นะครับจนกระทั่งเมื่อปี 2525นะครบ17แห่งนะมี17 วิทยาลัยศึกษาด้วยกัน
ครับ อือฮึ
นะครับและต่อมาเนี่ยมีการ จัดตั้งโรงเรียนกีฬาขึ้นมา
ครับ
เป็นแห่งแรกในกรมพละศึกษาเหมือนกัน
ครับ
นะที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเราเรียกว่าโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
นะครับและตั้งทยอยเปิดเข้ามาเรื่อยๆนะปัจจุบันนี้เนี่ยมีทั้งหมด13โรง
ครับ
นะจนถึงปัจจุบันนี้นะ13โรง
ครับผม
คราวนี้พอมาปี 2548นะขณะนั้นเนี่ยได้มีการบอกว่า ในการที่เราจะจัดการเรียนการสอนเนี่ยคงจะใช้แค่ระดับปวสสูงหรือประกาศนียบัตรชั้นสูงเนี่ยคงไม่พอแล้ว
อืม ครับผม
เนื่องจากว่ามีการบรรจุข้าราชการเข้าไปนะรับราชการเนี่ย
ครับ
ต้องใช้วุฒิปริญญาตรีขึ้นไป นะวุฒิปริญญาตรีขึ้นไปแต่เราเปิดแค่ปวสสูงเนี่ยไม่ได้
อืม ครับผม อืม
นะจึงต้องมีเปิดระดับปริญญาตรีคราวนี้ในการเปิดระดับปริญญาตรีขึ้นไปเนี่ยนะครับมันจะต้องมีกฎหมายรองรับ
ครับ อืม
นะซึ่งเราเรียกว่าพระราชบัญญัติ
ครับผม
นะฮะก็เลยเกิดพระราชบัญญัติขึ้นมาเมื่อปี 2548 นะครับเราเรียกว่าพรบสถาบันการพละศึกษาพ.ศ.
ครับ
2548 นะโดยเอาวิทยาลัยพละศึกษา 17 แห่งกับโรงเรียนกีฬา 13 โรงเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยกัน นะมาอยู่ในสถาบันการพละศึกษา
ครับ
นะครับโดยวิทยาลัยพละศึกษา 17 แห่งเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อ
อืม
นะครับเป็นสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขต นะครับเช่นสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตเชียงใหม่
อืม ครับ
นะสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตยะลาอย่างนี้แต่โรงเรียนกีฬานี่ยังใช้ชื่อเหมือนเดิม
ครับ อ่า
นะใช้ชื่อเหมือนเดิม นะทั้งทุกหน่วยเนี่ยเข้ามาอยู่ในสถาบันการพละศึกษา
ครับ
นะครับเมื่อปี 2548 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับเราสอนได้ถึงแค่ระดับปริญญาตรี
ครับ
นะครับต่อมาเมื่อปี 2555 เนี่ย นะครับเราก็อยากจะมีการเปิดสอนถึงระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะ
อืมครับผม
ก็เลยต้องมีการแก้กฎหมายคือแก้พรบ
ครับ
นะทำให้เรามีพรบสถาบันการศึกษาพ.ศ. 2555 หรือฉบับที่2นี้ขึ้นมานะครับเราจึงสามารถเปิดสอนปริญญาโทได้โดยเราจัดการเรียนการสอนปริญญาโทเนี่ยที่
ครับ
4วิทยาเขตด้วยกันนะฮะคือที่เชียงใหม่สุพรรณบุรีชลบุรีแล้วก็กระบี่
ครับ อืม
นะเริ่มสอนปริญญาโทครั้งแรกเลยตอนนั้น
ครับ
นะครับเนี่ยคือวันเป็นมาแล้วพอต่อมาอีกนะครับตอนนั้นเนี่ยท่านรัฐมนตรีกอบการนะและกอบการ ท่านไปดู กีฬา
ครับ
นะครับเอเชียนเกมที่ประเทศเกาหลีใต้
อืม
เขาก็บอกว่าในการที่จะพัฒนากีฬาของประเทศไทยเราเนี่ยหรือประเทศชาติเราเนี่ย
ครับ
ทางหนึ่งคือจะต้องมีมหาวิทยาลัยการกีฬา ที่มารับผิดชอบกีฬาโดยตรงเลย
อืม
นะฮะตอนนั้นนะครับประมาณปี57นะครับ
ครับผม ครับ
ก็เลยมีการคุยกันนะและนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านประยุทธ์เนี่ยตอนนั้นท่านเห็นชอบเลย
ครับ
ว่าโอเคนะควรจะมีมหาวิทยาลัยการกีฬาขึ้นมาเพื่อพัฒนากีฬานักกีฬาของประเทศไทยเรา
ครับผม
นะครับตอนนั้นก็มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา เพราะมีหลายๆคณะด้วยกันนะครับตอนนั้นเนี่ย ชุดแรกเลยเนี่ยผมเป็นเลขาคณะทำงานนะโดยมีปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาเป็นประธานเนี่ย ก็เลยมาคุยกันว่าในการที่จะตั้งมหาวิทยาลัยการกีฬาเนี่ยจะทำยังไงดี
ครับ
อย่างเช่นอย่างที่หนึ่งนะครับตั้งขึ้นมาใหม่เลย นะครับหรืออย่างที่สองไปเอาคณะของในมหาวิทยาลัยไหนที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องพละศึกษาเนี่ยมาเป็นมหาวิทยาลัย
อืม
หรือที่สาม เอามหาวิทยาลัยหรือหน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องการกีฬาการพละศึกษาเนี่ย เอามาทำเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬา
ครับ
ก็มีการคุยกันครับว่าจะทำยังไงเช่นยกตัวอย่างถ้าเกิดว่านะครับเอามหาวิทยาลัยซึ่งตั้งขึ้นมาใหม่เลยเนี่ยโอ้โหคงจะใช้งบประมาณนี่พอสมควร
อืมอืม
นะใช้พอสมควรจริงๆเพราะว่ามันทั้งสถานที่อาคารอะไรต่างๆบุคลากรต่างๆนะครับหรือจะไปใช้เป็นคณะเช่นไปอยู่ในมหาวิทยาลัยอื่นๆนะเอามาตั้ง
ครับ ครับ
แล้วมันก็คงจะ work ไหมเพราะเนื่องจากว่าพื้นที่มันอยู่ในมหาวิทยาลัยนั้นๆแล้ว สุดท้ายนะฮะท่านนายกประยุทธ์เนี่ยก็สรุปบอกว่าให้ยกฐานะของ สถาบันการศึกษาเนี่ยขึ้นมาเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
ครับ
นะเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพอได้หลักการตรงนั้นแล้วเนี่ยก็เลยมีการทำร่างพรบขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
นะครับตั้งแต่ปี 2558 นะเราก็ทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งนะครับเมื่อปี 2562 เนี่ย นะครับก็ได้มีกฎหมายออกมานะครับและประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยนะครับเมื่อวันที่
ครับ
22 พฤษภาคม 62 นะเป็นพรบมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
ครับ
พ.ศ.
ครับ
2562 นะครับโดยมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2562 ซึ่งทางมหาวิทยาลัยนะครับก็ถือว่าวันที่
ครับ
23 พฤษภาคมเนี่ยของทุกปีเนี่ยเป็นวันคล้ายวันสถาปนาของเรา นะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานเนี่ยคือที่มาพูดถึงหน่วยงาน
ครับ
นะหน่วยงานเนี่ยพอหลังจากที่เราเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมี concept ในการที่จะเดินงาน นะเราคงจะไม่เดินงานเหมือนเดิมแล้ว
ครับผม
นะครับถ้าเดินงานเหมือนสถาบันการศึกษา ก็มันคงไม่ควรมีคำว่ามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติขึ้นมา
ครับผมครับผม
เนี่ยเป็นโจทย์ที่ท้าทายกับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติของเราว่าเมื่อเราเป็นมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยการกีฬาเนี่ยเราจะมีโจทย์และจะเดินงานกันอย่างไร นะครับอย่างนี้นะอยากจะเรียนความเข้าใจก่อนว่า พอเรายกฐานะขึ้นมาเนี่ย อันที่หนึ่งเนี่ย คำว่ามหาวิทยาลัย
ครับ
นะครับมหาวิทยาลัยในประเทศไทยเราเนี่ย จะต้องมีภารกิจ เหมือนกันทุกมหาวิทยาลัยคือ4ด้าน
ครับ
นะครับคือ1เรื่องด้านการศึกษา2วิจัย นะครับ3บริการวิชาการแก่สังคม
ครับ
นะแล้วก็4เรื่องทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมซึ่งแล้วแต่ว่าจะวางน้ำหนักไว้อย่างไร
ครับ
อันต่อมาอันนี้คือ4ด้าน อันต่อมาคือเมื่อเราเป็นมหาวิทยาลัยเฉพาะทางคือทางด้านการกีฬาเนี่ยผมก็เลยบอกต่อไปนี้เราต้อง4บวก 1นอกจาก4ภารกิจที่เรากล่าวแล้วเนี่ยนะจะต้องมีการบวกอีกหนึ่งก็คือเรื่องกีฬา
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นแล้ว4บวก1เนี่ยนะครับ4ด้านกับอีกด้านกีฬาเนี่ยเราจะมี เป้าหมาย มีผลลัพธ์ยังไงออกมาเพื่อตอบสนอง กับประเทศไทยเราประเทศชาติเรา
ครับ
นะครับขออนุญาตไล่ลำดับนี้นะครับอย่างแรกเนี่ย เรื่องการเรียนการสอน
ครับผม
นะครับผมมีหน่วยงานเนี่ยอยู่2หน่วย
ครับ
นะคือระดับขั้นพื้นฐานกับระดับอุดมศึกษา ระดับขั้นพื้นฐานคือโรงเรียนกีฬา13โรงของผม นะครับแล้วก็ วิทยาเขตนะครับจากสถาบันการศึกษาวิทยาเขต17แห่งก็กลายมาเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ17วิทยาเขต นะครับซึ่งจัดระดับอุดมศึกษา นะครับผมก็เลยมีเป้าหมายก่อนว่า1หลักสูตรของเราเนี่ย นะครับมันคงจะเป็นหลักสูตรเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
ครับ
คำว่าหลักสูตรเหมือนเดิมเนี่ยนะครับหมายถึงว่าเป็นหลักสูตรทางด้านวิชาการ อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ครับ
นะครับเราก็ปรับใหม่ ว่าต่อไปนี้นะหลักสูตรของเราเนี่ยจะต้องเป็นหลักสูตรปฏิบัติการ
ครับ
นะครับเพราะว่าหลักสูตรปฏิบัติการเนี่ยหมายความว่า ให้นักศึกษาของเราเนี่ยได้เรียนรู้จริงในสถานประกอบการ นะเรียนรู้จริงในสถานประกอบการไม่ได้เรียนแต่ในห้องเรียนแล้ว
ครับ
นะไม่ได้เรียนแต่ในห้องเรียนคือเรียน ในห้องเรียนเนี่ยต่อไปเนี่ยเรียนแค่ 50% และอีก
ครับ
50% เนี่ยไปอยู่สถานประกอบการ เช่นยกตัวอย่างเนี่ยตอนนี้เราเปิดเมื่อปี 2064 ปีนะครับเรามีหลักสูตรปฏิบัติการเนี่ย3หลักสูตรนะธุรกิจสุขภาพกับสื่อสารการกีฬา
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับหมายความว่าทำยังไงว่าปีหนึ่ง4 ปีเนี่ยหลักสูตรเนี่ยนะฮะหลักสูตร4 ปีเนี่ย มีทั้งหมด8เทอมด้วยกัน
ครับ
นะครับจะเรียนที่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยแค่4เทอม และไปอยู่ในสถานประกอบการอีก4เทอม นะเพราะฉะนั้นแล้วเด็กเนี่ยก็จะเรียนรู้มากขึ้นในสถานประกอบการ
ครับ
เขาเรียกว่าเรียนรู้จริงในสถานประกอบการ นะไม่ต้องมานั่งเรียนแต่เลคเชอร์แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือเราก็วางแผนว่า8เทอมเนี่ยอยู่กับเรา4นะไปอยู่สถานประกอบการ4ทีนี้การขณะที่ไปอยู่สถานประกอบการเนี่ยไม่ใช่ว่า ไปยกกาแฟเสิร์ฟไปพิมพ์เอกสารไม่ใช่แล้ว นะครับ8 ไอ้4เทอมที่อยู่สถานประกอบการเนี่ย
ครับ
มหาวิทยาลัยจะต้องไปดีไซน์ รายวิชาร่วมกับสถานประกอบการว่า4เทอมที่ไปอยู่กับคุณนะ
ครับ
จะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง
อืม
ตามทฤษฎีของที่เราอยู่ในห้องเรียนแต่ไม่ต้องเรียนทฤษฎีแล้วไปเรียนรู้จริงเลย
อ่า
ไปรู้จริงเลย
ครับ
นะครับพอเรียนรู้จริงปุ๊บบัณฑิตที่จบออกเราจากเราไปเนี่ยต่อไปเนี่ยไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรแล้ว
ไม่ต้องเริ่มใหม่
นะครับสามารถจะทำงานได้เลย
ไม่ต้องเริ่มใหม่
นะไม่ต้องไปนับหนึ่งใหม่
ครับ
เนี่ยฮะตอนนี้เราเริ่มเมื่อปี64นี่แหละ
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับหรือต่อมาเนี่ยเมื่อกี้ผมกล่าวไว้นะครับว่าเมื่อปี57เนี่ยเราเริ่มเปิดการเรียนการสอนเรื่องปริญญาโท
ครับผม
นะครับในปี2563ที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มสอนถึงปริญญาเอกแล้ว
อืม
อย่างนี้นะครับ
ครับ
หรือต่อมานะครับ ในปีหน้าเนี่ยเราก็มีวางแผนว่าเราจะเปิดเป็นหลักสูตรนานาชาติ
อืม
ในคณะพละศึกษาอันนี้ก็เราวางแผนไปว่า อนาคตเนี่ยต่อไปเป็นยังไงเรื่องหลักสูตรอย่างนี้
ครับ
นะครับจะมองเห็นว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆมิติ นะเกี่ยวกับเรื่องการจัดการเรียนการสอน
ครับ
นะครับดังเขาบอกว่าวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยการกีฬานะครับบอกว่า เป็นสถาบันการศึกษาอันดับหนึ่งในภูมิภาคอาเซียน คำว่าภูมิภาคอาเซียนในประเทศของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
นะเราจะ อันดับหนึ่งยังไง นะอย่างเช่นเรามีสู่อินเตอร์
ครับ
นะครับสองครอบคลุมทุกศาสตร์ทางการกีฬาเลย ทุกศาสตร์การกีฬาที่หมายถึงว่าบัณฑิตของเราเนี่ย
ครับ
นะครับจะต้องออกไปรับใช้สังคมในทุกศาสตร์การกีฬาไปช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมการกีฬาของประเทศ
ครับผม
นะบัณฑิตของเรานะที่ออกไปเนี่ยจะต้องไปพัฒนาอุตสาหกรรมการกีฬาของประเทศ อันนี้คือภารกิจด้านแรก
ครับ
นะเรื่องการเรียนการสอนนะครับเรื่องที่2เนี่ยเรื่องวิจัย
ครับ
นะครับเราว่าต่อไปนี้เนี่ย เราจะต้องมีการพัฒนาอาจารย์ของเราเนี่ยให้เป็นนักวิจัยที่มีคุณภาพ กลับเรียนตรงๆเลยว่าสมัยก่อนเราเปิดแค่ปวสสูงเนี่ยอาจารย์เราไม่ได้เน้นเรื่องวิจัยแต่มาตอนนี้ถือเป็นภารกิจอันดับ2นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราพัฒนาอาจารย์ของเราให้เป็นบัณฑิตที่เป็นมืออาชีพขึ้นเนี่ย
ครับ
แล้วพอบัณฑิตไม่ใช่อาจารย์ของเราเป็น นักวิจัยนะที่เป็นมืออาชีพ
ครับ
และต่อไปเนี่ยอาจารย์ของเราเนี่ยก็จะไปสามารถ ผลิตผลงานทางวิจัย ต่อไปนี้ไม่เอาผลงานวิจัยที่เก็บขึ้นหิ้งแล้วไม่ได้เผยแพร่ต้องนำไปใช้ประโยชน์จริงๆนะไปใช้ประโยชน์จริงๆเช่นเอามาพัฒนาวงการกีฬานี่เราเป้าหมายหลักเลย
ครับ ครับ
นะครับนี่ภารกิจด้านที่2คราวนี้ภารกิจด้านที่3เนี่ยในผมกราบเรียนไปคือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการบริการวิชาการแก่สังคม ผมบอกว่าเป้าหมายหลักของอันนี้คืออะไรเป้าหมายหลักอันนี้คือประชาชน นะครับเยาวชนแล้วก็เด็ก
ครับ
ทุกกลุ่มเนี่ยในประเทศไทยเราจะต้องมีสุขภาพที่ดีหรือที่เราบอกว่าสุขภาวะที่ดี นี่ภารกิจอันหลักที่3เนี่ยเราจะมุ่งไปที่เด็กเยาวชนของเราและประชาชนเนี่ยทำยังไงให้มีสุขภาวะที่ดีหรือสุขภาพอนามัยที่ดี
ครับ
นะครับตอนนี้เป็นภารกิจของเราชัดๆหรืออีกอย่างหนึ่งนี่เป้าหมายหลักของเราอีกเลยข้อที่ด้านที่ 3ด้านที่4ครับเรื่องทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม
ครับ
นะครับมาไม่ว่าจะเป็นวันชาติศาสนาหรือวันเทศกาลอะไรต่างๆนะครับเราก็ทำแต่ต่อไปนี้เนี่ยในฐานะที่เราเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับเราจะมุ่งเป้าไปที่การละเล่นพื้นบ้านและกีฬาไทย
ครับ อืม
2อย่างนะฮะ1การละเล่นพื้นบ้าน2กีฬาไทย
ครับ
ว่าการละเล่นพื้นบ้านทั่วประเทศไทยเราเนี่ยมีอะไรบ้างกีฬาไทยมีอะไรบ้างแล้วเรามาจัดกลุ่มแล้วแบ่งให้กับ17วิทยาเขต ตอนนี้เราแบ่งมีการแบ่งพื้นที่กันนะเนื่องจากมันไม่มีแค่17วิทยาเขตแต่จังหวัดมีถึง77จังหวัด
อืมอืม
เรามีการแบ่งพื้นที่กันว่าจังหวัดไหนรับผิดชอบ จังหวัดอะไรบ้าง
ครับ
วิทยาเขตไหนนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็มาวางแผนว่าแต่ละวิทยาเขตนะคุณต้องไปดูแลเรื่องการเล่นพื้นบ้านกับกีฬาไทย
อืม
คราวนี้ไปดูแลยังไงครับ การเล่นบางอย่างเนี่ยแทบจะสูญหายไป นะกีฬาไทยเหมือนกันบางอย่างก็แทบจะสูญหายไป
ครับ
ก็เลยบอกต่อไปนี้เราไปแบ่งกันว่าแค่การเล่นพื้นบ้านกีฬาไทยเนี่ยอันไหนถ้าจะสูญหายไปเราบอกฟื้นฟูให้ได้มา หรืออันไหนที่มันดีอยู่แล้วเราจะอนุรักษ์ต่อไปยังไง อย่างนี้นะคือเป้าหมายคือ ภารกิจด้านที่
ครับ
4นะครับอันนี้หมายถึงมหาลัยทั่วไป4ด้านแต่ทั้ง4ด้านเนี่ยเรามีเป้าหมายชัดเจนว่าผลลัพธ์ของมหาลัยเป็นอย่างไรบ้างแต่เรามุ่งไปที่ทางเกี่ยวกับกีฬา
ครับ ครับ
นะครับสุดท้ายที่มาบอก4+1เนี่ยเนื่องจากเป็นมหาลัยกีฬานะครับหรือมหาลัยเฉพาะทางเพราะฉะนั้นกีฬาเราเนี่ยจะต้องเป็นหลัก
ครับ อืม
นะเมื่อประเทศชาติเราเนี่ย มีการคาดหวังว่าเมื่อตั้งมหาลัยกีฬาแล้ว กีฬาประเทศไทยต้องพัฒนา
อืม
คราวนี้ในการที่พัฒนาได้เนี่ยครับเนี่ยตอนนี้นะครับหลังจากมีพรบออกมาเนี่ย มันจะต้องมีการจัดตั้งหน่วยงาน
ครับ
นะครับหรือทำโครงสร้างการแบ่งส่วนราชการ
อืม
นะครับผมก็เลยตอนนี้ทำร่างขึ้นมาแล้วแล้วส่งไปที่ตอนนี้ผ่านไปอยู่กระทรวงการอุดมศึกษานะครับวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมหรือเราเรียกสั้นๆว่ากระทรวงอวเนี่ย
ครับ
กำลังพิจารณาอยู่ผมบอกว่าเรื่องกีฬาของผมเนี่ย ต่อไปนี้เราจะมี5หน่วยงานที่ดูแลอยู่
อืม
นะ5หน่วยงานเนี่ยคือ1หน่วยงานแรกคือเรียกว่าสำนักกีฬา
ครับ
สำนักกีฬาเนี่ยนะครับจะมาดูแลเรื่องการผลิตนักกีฬาตั้งแต่โรงเรียนกีฬาจนมาทั้งถึงวิทยาเขต17แห่ง
อืม
โรงเรียนกีฬา13โรงวิทยาเขต17แห่งเนี่ย
ครับผม
จะผลิตนักกีฬาอะไรบ้าง เช่นเริ่มตั้งแต่กำหนดชนิดกีฬา ชนิดกีฬาที่จัดการเรียนการสอนใน โรงเรียนกีฬา
ครับ
นะครับและชนิดกีฬาที่จัดการเรียนการสอนและฝึกในวิทยาเขต17แห่ง นะครับซึ่งชนิดกีฬาทั้งหมดเนี่ยเราจะไม่เอากีฬาพื้นละนะครับเราจะต้องกีฬาที่เป็นสากล
อืม
คำว่ากีฬาที่เป็นสากลเนี่ยคือจะต้องมีการแข่งขันในระดับซีเกมขึ้นไป นะซีเกมเอเชียนเกมโอลิมปิกเกมอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นกีฬาในสากลเนี่ยทั้ง3-4ระดับเนี่ยนะฮะจะต้องมีการเรียนการสอนในโรงเรียนกีฬาเราทั้ง13โรง
ครับ
แล้วก็17วิทยาเขตนะคราวนี้พอมีการเรียนการสอนแล้วเนี่ย เราจะต่อยอดยังไง นะต่อยอดจากเด็กที่จบจากโรงเรียนกีฬา
ครับ
แล้วไปต่อยอดไปในวิทยาเขตต้องรับลูกกัน
อืมอืมอืม
นะไม่ใช่พอพัฒนาไปถึงโรงเรียนกีฬาแค่จบม.6 แล้วก็หายไปเลย
ไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนต่อ
ไปที่ไหน
ครับ
นะครับรวมทั้งเรียนด้วยทั้งฝึกด้วยอย่างเงี้ยมันต้องสอดรับกัน
ครับ
นะเรากำหนดตั้งแต่ชนิดกีฬาเลย นะครับแล้วจะมีการจ้างโค้ชยังไงตอนนี้กำลังออกระเบียบเกี่ยวกับเรื่องโค้ชเนี่ยว่าควรจะมีกี่ระดับ
ครับ
นะต่อไปนี้จะจ้างโค้ชในประเทศเนี่ยมีระดับนี้เงินเดือนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ นะครับอันต่อมา สนามกีฬาเนี่ยเมื่อกำหนดกีฬาแล้วสนามกีฬามันก็ต้องเป็นมาตรฐาน
ครับ
นะครับอุปกรณ์กีฬาก็ต้องเป็นมาตรฐาน
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าอีตอนซ้อมเนี่ย ใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้แต่พอไปแข่งขันอีกทีนึงกลายเป็นโอ้โห คนละอย่างกันเลยอย่างนี้
อ่า
นะครับ
บางทีนักกีฬาไม่ชิน
ครับมันไม่ชินนะครับพอไปถึง
ครับ
feeling มันไม่ได้
อ่าถูกต้อง
อย่างเงี้ยนะครับเรามีลองระบบวางแผนไว้ทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับเหมือนกับที่เราบอกว่า input ดี นะ input ดีคือ1นะกำหนดชีกีฬาแล้ว
ครับ
นะครับมีโค้ชแล้วมีอุปกรณ์แล้วต่อไปเนี้ยโค้ชเนี่ยจะต้องมาทำแผนการฝึก แล้วมีการส่งแข่งขัน
ครับ
แล้วก็ว่า input ดี process ดีต่อไปเนี่ยนักกีฬาของเราเนี่ยน่าจะเป็น output ที่มีอะไรประสิทธิภาพนะเอาคำที่จะต่อมาอีกทีหนึ่งเนี่ยคือสิ่งที่เราก็บอกว่าสำนักกีฬาเนี่ยต้องมาดูแลตรงนี้
ครับ
ซึ่งแต่ก่อนไม่เคยมีสำนักกีฬา
ถูกต้อง
นะครับของเราไม่มีเลยตอนนี้เราเริ่มตั้งหน่วยงานแรก
ครับ
นะครับทีนี้หน่วยงานที่2เนี่ย ในพรบมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเนี่ยนะครับ
ครับ
ในมาตรา8เนี่ยซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ของพรบเลย ใน keyword สุดท้ายเขาบอกว่า รวมทั้งเป็นแหล่งสร้างและพัฒนาบุคลากรทางด้านการกีฬาของประเทศ
อืม
เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้เลยในกฎหมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่รับผิดชอบคือ สร้างและพัฒนาบุคลากรทางการกีฬา
อืม
ตอนนี้เราโฟกัสไปที่3กลุ่ม
ครับ
นะกลุ่มแรกก็คือผู้ฝึกสอนกีฬา กลุ่มที่2เนี่ยคือผู้ตัดสินกลุ่มที่3คือนักวิทยาศาสตร์การกีฬา
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราบอกว่าในมาตรา8 keyword สุดท้ายเลยนะ
ครับ
เราก็เลยบอกว่าต่อไปนี้เราจะมุ่งพัฒนาบุคลากร3กลุ่มด้วยกัน ผู้ฝึกสอนผู้ตัดสินและนักวิทยาศาสตร์การกีฬา ซึ่งตอนนี้ผมเอาทั้ง3กลุ่มเนี่ยสถาบันเราก็เลยตั้งหน่วยงานขึ้นมาเลยว่าสถาบันพัฒนาบุคลากรทางการกีฬา ซึ่งสถาบันนี้จะเป็นการความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกับสมาคม
ครับ
กีฬานั้นๆ
อืมอืม
คือเนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตพวกนี้ได้
ครับ
เพราะว่าในการที่จะให้ license หรืออะไรต่างๆเนี่ยต้องออกจากสมาคม
ต้องมีการรับรอง
ต้องมีการรับรอง
ครับ
นั่นก็เลยมีการคุยกับทางสมาคมนะฮะว่าเช่น สมาคม มวยไทยสากลนะมวยไทยสมัครเล่นหรือมวยสากลสมัครเล่นตอนนี้ผมทำหลักสูตรร่วมกัน
ครับ ครับ
นะหรือหลักสูตรกีฬาทางอากาศ
อืม
อย่างเงี้ยนะฮะผมก็มีการทำร่วมมือกันแล้วก็ ทำหลักสูตรนะหลักสูตรผู้สอนผู้ตัดสิน
ครับ
นักวิทยาศาสตร์การกีฬาและหลักสูตรเนี้ยเข้าสภาวิชาการของมหาวิทยาลัย
ครับผม
รวมทั้งไปถึงสภามหาวิทยาลัยซึ่งอนุมัติหลักสูตร นะตอนนี้อนุมัติหลักสูตรได้หลายหลักสูตรแล้ว
ครับผม
และขั้นต่อไปเป็นยังไงครับขั้นต่อไปคือหนึ่งเนี่ยเราเอาหลักสูตรทั้งหมดเนี่ยคุยกับสมาคมแล้วนะฮะผ่านสภาแล้วตอนนี้เอาเข้าบรรจุอยู่ในแผนพัฒนากีฬาชาติฉบับที่ 7นะครับว่าเห็นชอบอย่างนี้ไหมตอนนี้ใส่เข้าไปแล้ว
อืม ครับผม ครับ
ขณะที่เราใส่เข้าไปในแผนพัฒนากีฬาชาติฉบับที่7เนี่ย นะครับเราก็คุยกับสำนักงบ นะครับว่าผมจะพัฒนาอย่างนี้นะเพราะการของงบประมาณเนี่ยมันต้องขอก่อนล่วงหน้าปีหนึ่ง ซึ่งทั้งสองหลักสูตรด้วยการอบรมด้วยเนี่ยสำนักงบประมาณเห็นชอบมาแล้วในปี
ครับ
65ซึ่งตอนขณะนี้อยู่ในการพิจารณาของสภาผู้แทนเรา
ครับ
นะครับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยคงจะไปชี้แจงวันสองวันนี้เพื่อใช้ในเดือนตุลาคม64นี้
ครับผม
นะตอนนี้เราเดินเรื่องหน่วยงานที่2เรื่องการพัฒนาบุคลากรทางการกีฬา
ครับ
นะครับคราวนี้หน่วยงานที่3นะครับอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า ประเทศไทยเราเนี่ยกีฬาที่ขึ้นชื่อของเราเลยเนี่ย แล้วต่างชาตินี้ได้ให้การยอมรับมากคือมวยไทย
ครับ
นะมวยไทยเนี่ยซึ่งถ้าเราทราบกันดีนะครับว่า นานาประเทศเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นยุโรปนะครับหรือทางอเมริกาใต้บราซิลเนี่ยโอ้บางประเทศอย่างฝรั่งเศสอย่างเงี้ยนะ
ครับ
มีค่ายมวยศูนย์ฝึกมวยไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น บราซิลอะไรต่างๆอีก
ครับผม
แต่ปรากฏว่ามีการสอนเนี่ยนะ แล้วแต่ผู้สอนของเรา
อ่าใช่
นะว่านักมวยคนนี้พอไป เคยฝึกยังไงก็ไปสอนอย่างนั้น
ครับ
นะครับก็เลยมีการพูดคุยกันว่าจะทำยังไงล่ะ ให้มวยไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับที่อื่นให้ได้
ครับ
นะครับขณะนี้เนี่ย เราก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเราจะเอามวยไทยเนี่ย มาดีไซน์รูปแบบไหนให้ฝึกเป็นขั้นเป็นตอนนี่ concept เราเลยนะ
ครับครับ
ให้ฝึกเป็นขั้นเป็นตอนว่าเอ๊ะถ้าจะฝึกเป็นขั้นตอนทำยังไงเริ่มฝึกใหม่ๆเนี่ยไม่ใช่สอนกันไม่ใครก็ได้นะเราก็เลยทำเป็นว่า หลักสูตรมวยไทย9ขั้น
อืม
ซึ่งหลักสูตรมวยไทย9ขั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้ผ่านการเห็นชอบจากสภาวิชาการและสภามหาวิทยาลัยเหมือนกันแล้ว นะครับและตอนนี้ผมคุยกับสำนักงบแล้วว่าเราจะต้องมีการตั้งสถาบันนี้ขึ้นมาและหลักสูตรเรามีแล้วต่อไปเนี้ยเราจะมีการ พัฒนาบุคลากรเรายังไงคือหนึ่ง ผู้ฝึกสอนมวยไทย9ขั้นนะเรากำลังจะจัดอบรม
ครับ
พอมีผู้ฝึกสอนมวยไทยเนี่ยต้องมีผู้ประเมินว่าผู้ฝึกสอนเนี่ยได้คุณภาพไหม
อืม
และผู้ฝึกสอนเนี่ยพอหลังจากที่ผ่านแล้วไปสอนเด็ก
ครับ
ผู้ประเมินก็ต้องมาประเมินเด็กอีกว่าได้คุณภาพไหมนี่มันจะผูกโยงกันไปอย่างนี้
ครับ
นะครับเสร็จแล้วตอนนี้ผมก็ร่วมมือทางอิฟมานะครับท่านศักดิ์ชัยทัพสุวรรณนะ
ครับ
ตอนนี้ร่วมมือหรือพลเดชอุดมเดชนะก็ได้มาคุยกันแล้วว่า
ครับ
เราจะเอามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเนี่ยเป็นหลัก เอาหลักสูตรของเราเป็นหลักในการที่จะไปเผยแพร่
ครับ
นะครับเหมือนอย่างที่ประเทศจีนเหมือนกันนะประเทศจีนเนี่ยเขาบอก เขาทราบว่าประเทศไทยเราเนี่ย มีโค้ชเยอะแต่เขาไม่ต้องการโค้ชอย่างเดียวเขาต้องการโค้ชที่พอไปสอนเขาแล้วต้องได้
ครับ
license นะแล้วเขาได้ certificate นะ
อ่า
พอจบมาสอนระดับนี้ต้องได้อะไร
ครับ
ตอนนี้เรามีหลักสูตรแล้วมี certificate แต่ละขั้นละขั้นไว้ เนี่ยตอนนี้เรากำลังคุยก้าวหน้าไปถึงขนาดนั้น
ครับผม
นะครับตอนนี้หลายๆอย่างมันก้าวหน้าขึ้นมาแล้ว นะครับอันนี้หน่วยงานที่3เรื่องกีฬานะ ทีนี้หน่วยงานที่4เนี่ย เนื่องจากว่าเราผลิตนักกีฬา ถูกไหมฮะนักกีฬาของเราเนี่ยเวลาไปแข่งขันเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งคือว่า ความอดทนความทนทานความเหนื่อยเนี่ยสู้เขาไม่ได้
อืมอันนี้เห็นด้วยเลยครับ
นะครับ คราวนี้พอทำยังไงครับ
ครับ
เราบอกว่าประเทศอื่นเนี่ยบางทีเขาไปฝึกที่สูงไปเก็บตัวบนพื้นที่สูงนะฮะเราทราบอยู่ว่าถ้าพื้นที่สูงเนี่ย ความกดอากาศยิ่งต่ำ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
ความกดอากาศยิ่งต่ำพอกดอากาศยิ่งต่ำเท่าไหร่เนี่ย ในการที่เราพอเราฝึกมันก็จะเหมือนกับฝึกระบบหายใจ
ครับ
นะเมื่อฝึกระบบหายใจปุ๊บความทนทานก็จะเกิดขึ้นฝึกบ่อยๆบ่อยๆขึ้นความทนทานของระบบหายใจความทนทานของร่างกาย
ครับ
เมื่อมากขึ้นก็จะทำให้การเหนื่อยเนี่ยช้าลง เนี่ยเหนื่อยช้าลง นะครับเวลาไปแข่งปุ๊บคนอื่นเขาเหนื่อยเขา10 นาทีเหนื่อยเราอาจจะ20 นาทีเหนื่อย
ครับ
นะตรงนี้ก็เลยเป็นความคิดว่าเราจะมี ศูนย์ฝึกกีฬาบนพื้นที่สูง นะผมก็เลยมอบหมายให้กับวิทยาเขตเชียงใหม่เนี่ยนะครับ มอบหมายให้วิทยาเขตเชียงใหม่เนี่ยไปดูพื้นที่ที่ว่า ทางเหนือเนี่ยมีพื้นที่อะไรไหมเมื่อปี 2559 นะครับปรากฏว่าไปได้พื้นที่ที่ดอยหล่ออำเภอดอยหล่อซึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยถึง
ครับ
1,120 เมตร นะสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะ 1,120 เมตร
ครับผม
แล้วผมก็ให้วิทยาเขตเนี่ยไปประสานกับกรมธนารักษ์พื้นที่ก่อนพื้นที่ธนารักษ์จังหวัดแล้วตอนนี้เรื่องถึงกับ ที่กรมธนารักษ์แล้ว พื้นที่เนี่ยทั้งหมด500กว่าไร่ จะเป็นที่ฝึกนักกีฬาของเราเนี่ยบนพื้นที่สูงต่อไป
ครับ
นะเนื่องจากภารกิจของเราเป็นเรื่องการฝึกกีฬาเป็นหลัก เนี่ยตอนนี้ความก้าวหน้าถึงกรมธนารักษ์แล้ว
ครับ
นะครับ อันสุดท้ายครับหน่วยงานที่5หน่วยงานที่5เรื่องกีฬาเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมีพื้นที่ชายฝั่งที่ติดกับทะเลนะเป็นพันๆกิโลเมตร
ครับผม
นะไม่ว่าจะเป็นที่อ่าวไทยหรือทางฝั่งอันดามัน
ครับ
นะมีพื้นที่หมดและมีกีฬาที่เกี่ยวเรื่องทางทะเลนี่พอสมควร นะครับรวมทั้งกิจกรรมเรื่องดำน้ำนะฮะหรือเกี่ยวกับเรื่องเวลาเศรษฐีเมืองไทยหรือเมืองนอกเนี่ยมา มีเรือเกี่ยวกับเรือยอชต์อะไรต่างๆเนี่ย ความปลอดภัยทางทะเลต่ำ
ครับ
นะฮะผมก็เลยคุยกันเมื่อปี 2557 เนี่ยนะฮะ
ครับ
ว่าจะทำยังไงเราถึงเนื่องจากเรามีวิทยาเขตทั่วประเทศบางวิทยาเขตเนี่ยอยู่ติดทะเลด้วย
ครับ
อยู่ในจังหวัดทะเล จะทำยังไงให้เรามีหน่วยงานที่กีฬาที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้
อืม
นะผมก็เนื่องจากเช่นวิทยาเขตชลบุรี
ครับ
กระบี่ชุมพรตรังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สุดท้ายนะครับพอไปได้พื้นที่เนี่ย เราลงไปที่จังหวัดกระบี่
ครับ
นะครับเราก็ไปดูพื้นที่กันนะครับจนสุดท้ายว่าโอเคนะเราเอาที่กระบี่
อืม
ที่เกาะเราเขาเรียกเกาะลันตาน้อย
ครับผม
นะพื้นที่ในเกาะลันตาน้อยเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของทางราชการเป็นหลัก
อืม
นะเราพอไปเห็นพื้นที่กับโอ้โหติดทะเลเลยแล้วมีอะไรคลองเข้าไป นะสามารถอะไรนะ จอดเรือได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็เลยไปคุยตอนนั้นเราเดินงานตอนนี้ตอนอยู่3อย่าง อย่างที่1ขอพื้นที่
ครับ
นะซึ่งได้มา59ไร่ที่เกาะลันตาน้อย นะครับ2เราทำหลักสูตร
ครับ
เรื่องของดำน้ำอย่างเงี้ยนะหลักสูตรดำน้ำเนี่ยเราไปร่วมมือกับสมาคมดำน้ำต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งในทั่วโลกมี2สมาคมครับคือพาดี้กับนูอี้ นะเราไปร่วมมือกับนูอี้ที่ฟลอริดา
ครับ
และฟลอริดาที่อเมริกา ว่าโอเคเราจะทำหลักสูตรอย่างเงี้ยนะครับก็มีไซ MOU ร่วมกัน และหลักสูตรตอนนี้เราผ่าน สภามหาวิทยาลัยเรื่องเหมือนกัน
ครับ
นะครับ อันต่อมาเกี่ยวกับอันนี้เรื่องดำน้ำนะฮะอย่างต่อมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง เรือที่แข่งในทะเลเช่นคายักเนี่ยเป็นซีคายักซีคานูเนี่ย
ครับ
เราก็ร่วมมือกับสมาคมกีฬาเรือพาย นะของพลเอก ชัยณรงค์
ครับ
นะครับซึ่งเป็นนายกสมาคมเนี่ยว่าเราจะทำหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องทางทะเลเหมือนกัน เริ่มต่อมาเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยทางทะเล นะครับเรื่อง rescue พวกนี้ตอนนี้เราก็ทำหลักสูตรอีกเหมือนกัน
ครับ
นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างซึ่งเราเรียกว่าศูนย์กีฬาและกิจกรรมทางทะเล นะครับจะดูแลเรื่องทั้งนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับแล้วต่อไปเนี่ยเช่นสมมุติว่า ใครที่จะมาทางด้านนี้นะฮะสามารถหนึ่งมาเรียนเป็นหลักสูตรเลย
ครับ
นะยาวเลยก็ได้หรือจะ walk in เข้ามาเรียนเป็นชั่วโมงพอเรียนเข้ามาปุ๊บเป็นชั่วโมงเสร็จก็สามารถไปดำน้ำในทะเลได้ นะในตัวนี้นะฮะซึ่งตอนนี้อาคารดำน้ำ
ครับผม
อาคารเกี่ยวกับเรื่องฝึกดำน้ำเนี่ย ของเราเนี่ยน่าจะสร้างไปมาเกือบ 80% แล้ว
ครับ
นะฮะน่าจะเกือบสร้างไปเกือบ 80% แล้วคาดว่าอีกสักปี2ปีน่าจะพอสมควรแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นสรุปอย่างนี้นะครับเรื่องกีฬาเนี่ยหนึ่งเรามีสำนักกีฬา
ครับ
นะครับที่ดูแลเรื่องการผลิตนักกีฬา นะครับเรามีสถาบันพัฒนาบุคลากรทางการกีฬา
ครับ
ซึ่งเป็นสถาบันที่ร่วมมือกับสมาคมกีฬาต่างๆนะครับในการผลิตผู้ฝึกสอนผู้ตัดสินนักวิทยาศาสตร์การกีฬา นะครับเรามีสถาบันมวยไทย
ครับ
ซึ่งจะดูแลไม่ใช่มวยไทยแค่ในประเทศนะเราร่วมกับอิฟมาอะไรต่างๆที่จะผลักดันให้มวยไทยเป็นยอมรับทั่วโลกให้ได้
ครับผม
นะครับเพื่อไปสู่ในกีฬาโอลิมปิกอย่างนี้นะครับเรามีศูนย์ฝึกกีฬาบนพื้นที่สูง
ครับ
นะที่จะจัดตั้งที่ดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะเพื่อพัฒนานักกีฬาเราจะมีศูนย์กีฬาและกิจกรรมทางทะเลที่จัดตั้งที่เกาะลันตาน้อยจังหวัดกระบี่
ครับ
นะดูแลในกีฬาเรื่องทางทะเล
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นทั้งหมดที่ผมกราบเรียนไปนะครับว่าภารกิจของมหาลัยคือ4ด้าน
ครับ
คือ4แล้วมาบวกกัน1คือเรื่องกีฬา นะว่าเรามีเป้าหมายเรามีต้องการผลลัพธ์ยังไงและเรามีเดินกระบวนการอย่างไรบ้าง
ครับผม
นะครับนี่กราบเรียนเบื้องต้นอย่างนี้ครับ
นะฮะก็เรียกว่าภารกิจของ
นะครับ
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวเบรกนี้เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวมาพูดคุยกับท่านอธิการบดีกันต่อครับ
ครับ